เก่งมากทุกคนเลย เก่งเหลือเชื่อ อันนี้คือการวอร์มแบบพร้อมๆกัน ทีนี้ ตอนที่เราจะขึ้นเวที เราจะวอร์มกันยังไงบ้าง วันเสาร์ แล้วมีอะไรอีก
Bubble
ช้างตัวโต
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เพราะมันเป็นเมดเล่ไงมันเป็นการที่เราหาโทนเสียง ซึ่ง มันง่ายไงมันไม่ต้องมีเครื่องดนตรีก็ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดใครตื่นเต้นมากๆอ่ะ ใช้วิธีใช้เป่าเอาก่อนก็ได้เอามือมาอย่างนี้ทุกคน กำ แล้วก็ เป่าเบาๆหลวมๆโดยที่กระพุ้งแก้มไม่ต้องป่อง พอเป่าท้องรู้สึกไง ใช้ท้องไหม ท้องจะโฮไว้รู้สึกใช่ป่ะท้องจะไม่เข้าไม่ออกหรอกท้องจะทำหน้าที่ เขาเรียกว่าโดยธรรมชาติท้องจะทำหน้าที่ ช่วยเรา ไม่เข้าก็ออกแล้วก็พยายาม สะดือท้องของเราเนี่ยอ่อนมาก จุดที่นุ่มนวลที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวอร์มเสียง เดินคล้ายๆว่า ค่อยๆเหมือนลมปราณออกมา ทำอีกทีนะครับ3 4เหมือนเป่าทำเป็ดอะคล้ายๆทำเป็ดอะ แค่นี้จริงๆแล้วนะ มันช่วยให้หายตื่นเต้นด้วยแล้วก็ช่วยให้รู้สึกว่าการหายใจโล่ง แล้วก็ น่าจะทำให้เสียงมานะ รู้สึกไหม ง่ายๆแค่นี้เอง ถ้านึกอะไรไม่ออกนะก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆวอร์มค่อยๆฮัมอะไรไป โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่เพลงกันนะ เอาเพลงของทีมอ้นก่อนเนาะ